เรียบ้อยเป็นตเตาป่ากใช่ไหมอมีดมะเนอ้าวมันจังยันน,นี่แเนี่ยเบิงแนมเบิ่งขอย่าย,ยันครับไม่ไงเ็มเล้านี่เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวกำลังพอดีกินเหล้ามาเอาเลยบ่ทำติดใ,ใ,ใ,ใจด้วยการน้อยนน่นนาได้ยำอ,อันนี้นั่งเฝ้าแตกบ่อ

<laughs> yeah. <laughs>